สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ การ วิดีโอนี้มา ติดตามผลการปลูกมันเทศครับ มันเทศมันหวานญี่ปุ่นมันแก้วนี่แหละครับ หลายซื้อโพด กัด ง่ายๆเอิ้น มันเทศเนาะ กะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ กะวิดีโอนี้กะ มาติดตามผลการปลูกด้วยครับ กะเดี๋ยวอัน ตอนที่ปลูกอันพวก 2-3 แถวนี่เดี๋ยวกะ มีลิงก์อยู่ไอ้ ด้านบนเด้อครับ กะ เข้าไปเบิ่งการปลูกตั้งแต่ที่แรกได้ตั้งแต่ไถหุ่นก็ได้ กะนี่แหละครับ คนปลูกเองก็มาส่องเบิ่งผลงานเจ้าของเอง อันนี้ที่ สังเกตเบิ่งนะครับพี่น้องอันนี้ที่เสียบเป็นหลุมๆอยู่นี่ครับเป็นหู้เป็นหลุมอยู่นี่ ข้างในเป็นปุ๋ยนะครับ กล้องผมซูมเข้าไปเห็นบ่ ครับเป็นเม็ดปุ๋ยนะครับ เป็นเม็ดปุ๋ยอันนี้ก็คือให้ปุ๋ยมันครับเห็นสังเกตเห็นบ่ครับเป็นหู้เป็นหู้อยู่นี่ เป็นหู้เป็นหู้อยู่อันก็คือให้ปุ๋ยมันครับ เป็นหยังคือต้องให้แบบนี้บ่ครับ กป้องกันการนั้นปุ๋ย ไหลหนีครับเวลาฝนตกก็เดี๋ยวมัน น้ำฝนจะมาชะล้าง เอาปุ๋ยไหลไปทางอื่นพุ่นครับขั้นไหลไปทางอื่น ลงคอยไปหญ้านี่งามปัญญังครับ ตั้งแต่ซ้ำนี่ก็ยังบ่หวาดบ่ไหวแล้วครับ กาวิดีโอเอ้ยโทษทีครับ วิดีโอก้อนๆนี่กับ FarmerBoy กับปลูกไปของกะสิ 2-3 แถวเด้อครับ อันนี้ ตากับยายเพิ่นมาปลูกต่อผลแล้วครับไปได้9 แถวแล้วห่างซุ่มนั้นมันบ่ทัน ไอ้งามเท่าใดของก็ปลูกวังบ่โดนครับแต่ว่าไอ้พวกนี้มันก็ได้เดือนนึงแล้วครับ มันก็เลยไอ้งามแน่แล้ว ก็ติดดีครับติดทุกยอดแล้วครับ เพราะว่า มันปลูกง่ายครับได้แค่ยอดมากก็เสียบๆเน็บๆไปมันก็ติดแล้วครับ ที่เลือกมาปลูกหม่องนี้ก็ เพราะว่าเนี่ยแหละครับ ดินทรายครับ ดินหม่องนี้เป็นดินทราย ง่ายต่อการแบบเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับนี่ครับเอามาปลูกตอนแรกๆครับ ยอดนิดเดียวเองนะครับก็ ปกติอะ เอามาปลูกจะตัดแค่เนี่ยครับประมาณ คืบเดียวหรือบ่ถึงคืบอะครับเอาแค่ยอดมา แต่ว่าเนี่ยครับ1 เดือนผ่านไปนะครับ เครือมัน ผมเอิ้นถึกเนาะครับเครือมันเถามันเนี่ยก็จะ เลื่อยก็จะยาวออกไปเองของมันครับ กับบุญละครับ 3 เดือนคือกัน กับวิดีโอก่อนหน้านี้ผมกับพา มาติดตามผล การปลูกไอ้ถั่วลิสงไปแล้ว กับ วิดีโอนี้ก็เลย พามาเบิงไอ้ มันเทศมันแก้วมันหวานญี่ปุ่นนำ ก็เดี๋ยว ขั้น มี เรื่อง สอบถามจังไดหรือว่าไอ้ FarmerBoy เว้าอีหยังผิดก็ซอยแนะนำในเด้อครับหรือว่า อยาก ได้ข้อมูลอยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับ มันเทศมันแก้วนี่ก็ สอบถาม FarmerBoy ได้ครับก็ คือสิได้ตอบได้แต่พ่อหูเนาะครับเพราะว่า FarmerBoy ก็ บ่ได้หูลึกซึ้งอีหยังขนาดนั้นหรอกครับ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับ ครับจังไดก็ วิดีโอนี้ก็คือสิได้พ่อซ้ำนี้เนาะครับเดี๋ยว ขอตัวลาไปก่อน ก็อย่าลืมนะครับ กด Like กดแชร์กดติดตามทุกวิดีโอของ FarmerBoy แน่เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับก็ ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ